สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะที่พูดเมื่อวานนะครับเกี่ยวกับตัว altcoin นะครับคลิปนี้อยากจะมาพูดถึงตัว altcoin เพิ่มเติมหน่อยนะว่า altcoin ส่วนใหญ่นั้นเนี่ยไปไม่รอดนะครับ ดังนั้นการเก็บ altcoin ในช่วง bear market นั้นเนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อยนะวันนี้ผมอยากจะมาเอาข้อมูลมาโชว์กันหน่อยนะครับเราว่าเราพอจะมีวิธีดู altcoin ยังไงบ้างนะเบื้องต้นนะว่า altcoin ตัวนี้นั้นเนี่ยจะไปรอดหรือเปล่านะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ พูดถึงตัว altcoin นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะ ลองดูนะครับเปรียบเทียบนะผมลองเอาตัว altcoin นะครับเปรียบเทียบ ในช่วง top cycle นะครับที่เกิดขึ้นนะในช่วง cycle ปี 2013 นะในช่วงที่ Bitcoin ทำ all time high ช่วงนั้นนะครับแล้วก็ ในช่วงที่ cycle 2013 cycle 2017 แล้วก็ 2021 แล้วก็ ตอนนี้เองนะว่า altcoin มี altcoin ตัวไหนนะครับที่อยู่ใน top 10 บ้างนะแล้วก็มี altcoin ตัวไหนที่ หายไปบ้างนะจาก list top 10 นะเพราะว่า altcoin ส่วนใหญ่นั้นเนี่ย ก็ถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราเห็นมาแล้วนะว่า ถึงแม้ว่าจะมี founder ที่เก่งๆขนาดไหนนั้นเนี่ยก็ยังล้มได้เลยนะครับอย่างเช่น Do Kwon นะ Do Kwon เองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งนะครับในเรื่องของ coding นะ สร้างโปรเจกต์ตัว Luna มานะครับเราก็เห็นว่าก็ล้มไปเหมือนกันนะครับแซมแบงค์แมนฟรีนะทำในเรื่องของ FTX นะครับในเรื่องของ ตัว Exchange FTX นะมีเหรียญ FTT นะครับ ก็ยังล้มได้เลยนะครับอเล็กมาเลนสกี้นะ CEO ของ Celsius นะครับเก่งๆขนาดนั้นถ้าไปดูประวัติคนเหล่านี้นั้นเนี่ยเก่งๆทั้งนั้นนะครับก็ยังล้มได้เลยนะก็คือส่วนอเล็กมาเลนสกี้นั้นเนี่ยก็ล้มต่อเนื่องนะมาจาก Do Kwon ด้วยนะครับก็เป็นโดมิโนกันมานะครับ หรือแม้จะเป็นซูซูนะของ T Arrow Capital นะครับก็ยังล้มได้เลยนะดังนั้น altcoin นะครับในช่วง bear market นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงนะแล้วก็ ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ไว้ใจสักเท่าไหร่นักนะดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องระวังกันหน่อยนะอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ list นะของตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับในช่วงที่ตลาด top นะในปี 2013 2017 2022 และณเวลาปัจจุบันนี้นะครับจะสังเกตเห็นนะถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2013 นั้นเนี่ยลองดูนะครับ top 10 นะของคริปโตเคอเรนซีนั้นเนี่ยจะ มี Bitcoin นะ Litecoin XRP นะครับ ลองดูตั้งแต่อันดับที่ 4 ลงมานะจนถึงอันดับที่ 10 นะครับจริงๆลองดูลงมาเรื่อยๆจนถึงอันดับที่ 20 เลยก็ได้ สังเกตเห็นว่าเราแทบจะไม่รู้จักเหรียญพวกนี้เลยนะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Peercoin Namecoin BitShares นะ Fearcoin นะครับ Pimcoin Novacoin Worldcoin นะครับแทบจะไม่รู้จักเลยนะจะสังเกตเห็นว่าข้าม cycle นะจากปี 2013 มาเป็นปี 2017 นะที่เป็นช่วง top cycle อีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยจะเห็นว่าส่วนใหญ่นะตั้งแต่อันดับ 4 จนมาถึงอันดับที่จริงๆผมลองดูจนมาถึงอันดับที่ 30แล้วเนี่ยแทบจะไปไม่รอดนะไม่มี แทบจะเป็นส่วนน้อยนะที่สามารถที่จะข้ามมาทำ all time high ใหม่ได้นะที่ปี 2017 นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าติดมาใน top 10 นะตั้งแต่ปี 2013 มาจนถึง 2017 นั้นเนี่ย มีตัว XRP นะครับกับ Litecoin นะที่ยังสามารถที่จะรักษาติด top 10 มาได้นะครับจาก top 2013 จนถึง 2017 นะครับแล้วก็เราลองดูข้ามมานะจากปี 2017 มาจนถึงปี 2022 นั้นเนี่ย top 10 นะ จะสังเกตเห็นว่า top 10 นั้นเนี่ยบางตัวก็จะหายไปนะอย่างตัวDash Coin ตรงนี้นะครับไม่ติดอยู่ใน top 10 แล้วนะ Monero นะครับก็ไม่ติดอยู่ใน top 10 แล้วนะ มีมนะครับก็ ตัวเหรียญ XEM นะครับก็ไม่ติดใน top 10 ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูยาวมาจนถึงอันดับที่ 30เนี่ยส่วนใหญ่นั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะข้ามมาอีก cycle หนึ่งได้เลยนะครับ ก็จะมีเหรียญ Ethereum นะเพิ่งจะโผล่มาเป็นอันดับที่2นะครับในช่วง top 10 ปี 2017 นะครับแล้วก็มีตัว Cardano นะที่จะเริ่มโผล่มาติด top ติดอยู่ในอันดับที่ 11 นะครับ มีตัว Ethereum Classic ด้วยนะตอนนั้นนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ข้ามมานะสามารถข้ามมาได้นะครับในปี 2022 นะอันนี้ก็คือ ปีเดือน พฤศจิกายนปี 2022 ก็เป็นช่วงที่ตลาดคริปโตทำ all time high นะครับดังนั้นก็จะสังเกตเห็นว่าหลายๆ coin ที่เคยทำ all time high ไว้ ตั้งแต่ปี 2013 2000 ธันวาคมปี 2017 ไม่สามารถที่จะข้ามกลับมาทำ all time high ใหม่ได้นะครับโดยส่วนใหญ่นะ ในปี 2000 ในปลายปี 2022 ได้นะครับ แล้วก็จาก ช่วง all time high ล่าสุดนะเดือนพฤศจิกายนปี 2022 จนมาถึงปัจจุบันนี้นั้นเนี่ย ก็ส่วนใหญ่นะครับก็ยังสามารถที่จะเป็นเหรียญเป็นโปรเจกต์เดิมๆที่สามารถที่จะอยู่ได้มาจนถึงตอนนี้อยู่นะครับ ตัวที่ไม่สามารถที่จะข้ามมาได้เลยนั้นเนี่ย ยังไม่เห็นชัดเจนสักเท่าไหร่นักนะสำหรับในช่วง cycle ปี 2022 นะครับ ก็ยังถือว่าโดยส่วนใหญ่ตั้งแต่ปลายปี 2022 จนถึงตอนนี้นั้นเนี่ย หลายๆโปรเจกต์นะครับ ยังโดยส่วนใหญ่ก็ยังสามารถที่จะข้ามกลับมาติดใน top 30 เหรียญได้อยู่นะครับ จะมีตัว Filecoin นะ ที่ตอนปลายปี 2022 นะครับ อยู่มี Market Cap อยู่อันดับที่ 30 นะครับ แต่ณวันนี้เองนั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่าไม่อยู่แล้วนะ Filecoin ไม่อยู่ใน 30 อันดับแรกแล้วนะครับ ทีนี้ลองมาดูกันหน่อยนะว่ามันมีวิธีดูยังไงบ้างนะเพื่อที่จะประเมินเบื้องต้นนะว่า coin ตัวนี้นั้นเนี่ยมันสามารถที่จะข้ามไปอีก cycle หนึ่งได้หรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะดูในเรื่องของ fundamental นะพื้นฐานนะหรือว่า use case นะครับ ว่ามันมีการใช้งานได้จริงอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเกิดมันมีการใช้งานจริงมีพื้นฐานที่ดีนั้นเนี่ยแน่นอนว่าตัว altcoin ตัวนั้นถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วง bear market นั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะรักษาฐานระดับ บางอย่างได้อยู่นะไม่ใช่ราคาย่อต่ำลงไปเรื่อยๆนะจน Market Cap นั้นเนี่ยหายไปเยอะนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะติดอยู่ใน top 10 top 20 หรือว่า top 30 ได้นะครับ ลองมาดูตัวอย่าง coin บางตัวนะที่ไม่สามารถที่จะข้าม cycle มาได้นะยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ผมจะโชว์ก็คือตัว IOTA ตัวนี้นะครับ ตัว IOTA ตัวนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดเรา ดูนะ ในช่วง cycle ปี 2017เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 5 นะครับ อยู่ในอันดับอยู่มี Market Cap อยู่ในอันดับที่ 4 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองมาดูกราฟนะของตัว IOTA เนี่ย เทียบนะในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin ให้ดูก่อนนะ จะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วง Bear Market นะในช่วงปี 2019 เนี่ยมี แนวรับอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะประมาณ 1 IOTA นั่นเนี่ยเท่ากับประมาณ 2,000 ซาโตชินะครับ แต่ว่าจะสังเกตเห็นนะว่าตัวเหรียญตัวนี้นั้นเนี่ยเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ย ทุกในช่วงเวลาที่ผ่านไปเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษา low เดิมได้เลยนะครับ ในทางกลับกันนั้นเนี่ยแทบจะทำสถิติ จุดต่ำสุดใหม่ตลอดเวลานะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ ดังนั้นเหรียญที่เป็น pattern ประมาณแบบนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะมีโอกาสนะที่จะไม่สามารถนะที่จะข้ามไปทำกลับไปทำ all time high เดิมได้นะในรอบ cycle ถัดไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบในมูลค่าของ Ethereum นะ ซึ่งเป็นเหรียญที่มี เป็นเหรียญเอาคอยที่มี Market Cap อยู่ในมากที่สุดนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะ แล้วก็มี Market Cap เป็นรองตัว Bitcoin นะครับ เทียบในมูลค่าของตัว Ethereum นั้นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเหรียญตัวนี้นั้นเนี่ย ทำจุดต่ำสุดใหม่ตลอดเวลาเลยนะครับ ดังนั้นนั้นเนี่ยไม่สามารถดังนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าไม่สามารถที่จะ มี ฐานบางอย่างนะที่สามารถที่จะรักษาระดับไว้นะครับ ดังนั้นถ้ามี pattern แบบนี้เนี่ยก็ ประเมินได้เลยนะว่าเหรียญนี้อาจจะไปไม่รอดนะครับใน cycle ถัดไปนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองมาดูเทียบในมูลค่าของ stablecoin นะครับ USDT เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าโอเคมันยังดูเหมือนจะรักษาระดับ จุดต่ำสุดไว้ที่ระดับใดระดับหนึ่งอยู่นะ แต่นั่นก็ไม่มีความหมายนะถ้า ไม่สามารถที่จะรักษาระดับ มูลค่าไว้นะเทียบในมูลค่าของตัว Ethereum หรือตัว Bitcoin นะนั่นก็คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัว Dashcoin นะ Dashcoin เองนั้นเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าในช่วงปลายปี 2017 นั้นเนี่ยมี Market Cap อยู่อันดับที่ 7 นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนั้นเนี่ยข้ามมาอีก cycle หนึ่งปี 2022 เนี่ยหายไปจาก list ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ปี 2023 นั้นเนี่ยก็หายไปด้วยนะครับ ไม่อยู่แล้วนะ ผมไม่แน่ใจอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเราดูpattern ราคานะก็จะสังเกตเห็นนะครับ ตัว Dash เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยทำจุดต่ำสุดใหม่ตลอดเวลาเลยนะไม่สามารถที่จะมีฐาน รองรับนะหรือว่ามีแนวรับนะที่รองรับที่แนวรับที่แข็งแกร่งนะที่รองรับไว้ได้นะครับ สังเกตว่าทำจุดต่ำสุดลงตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบในมูลค่าของตัว Ethereum นะก็เหมือนกันนะทำจุดต่ำสุดตลอดเลยนะไม่สามารถที่จะรักษาแนว รับตรงไหนไว้ได้เลยนะครับ เทียบในมูลค่าของ USDT เนี่ยเหรียญ Dash นั้นเนี่ยก็ เรียกว่าทำจุด low ใหม่ตลอดเวลาเลยนะดังนั้นเหรียญแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ไป มีโอกาสยากนะที่จะสามารถกลับไปทำ all time high เดิมที่เคยอยู่ หรือแม้แต่ไปทำ all time high ใหม่ได้นะครับ นั่นก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะที่ผมอยากจะโชว์ให้เห็นก็คือตัว Filecoin นะครับ ตัว Filecoin นั้นเนี่ยในช่วง cycle ปี 2022 ช่วงปลายปีเนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 30 นะมี Market Cap ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 30 นะ แต่ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราไม่เห็น Filecoin อยู่ใน list top 30 อันดับแรกแล้วนะครับลองมาดูตัว Filecoin นะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ย สังเกตเห็นนะว่าทำ low ใหม่ตลอดเวลาเลยนะครับทำจุดต่ำสุดใหม่ตลอดเวลาเลยนะสำหรับตัว Filecoin นะ แล้วก็เทียบกับมูลค่าของตัว Ethereum เนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยนะว่าทำ low ใหม่ตลอดเวลาเลยนะไม่สามารถที่จะรักษาระดับ ตรงนี้อาจจะเห็นว่าเราสามารถที่จะรักษาระดับ ตรงนี้ได้อยู่นะครับ แต่ก็ดูใน macro trend นั้นเนี่ยก็เห็นว่า ย่อต่ำลงมาตลอดเลยนะ ไม่สามารถแม้จะรักษาระดับนะครับที่เคยอยู่ในจุดต่ำสุดได้ในช่วงนี้ในช่วง bear market ปี 2022 ตรงนี้ได้นะสำหรับตัว Filecoin แล้วก็ถ้าดูในมูลค่าของ USDT นั้นเนี่ยก็เหมือนกับจะ ทำจุด low ใหม่ตลอดเวลาเลยนะครับ สังเกตว่าพอจะมีแนวรับอยู่ตรงนี้อยู่นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่แนวรับตรงนี้อยู่เลยนะครับ ดังนั้นเหรียญแบบนี้เนี่ยก็ ที่มีpattern แบบที่ร่วงลงมาทำจุดต่ำสุดทำสถิติจุดต่ำสุดใหม่ตลอดเวลาเทียบเป็นมูลค่าของตัว Bitcoin หรือตัว Ethereum เนี่ยก็เป็นที่น่าสงสัยนะครับว่าเหรียญนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะกลับนะไปทำ all time high ใหม่ได้นะครับใน cycle ถัดไปนะ ซึ่งก็จะแตกต่างนะครับจากเหรียญอย่างเช่นตัว Ethereum เองนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูนะเทียบ กับมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ย ยังสามารถที่จะ ถึงแม้จะย่อต่ำลงมาช่วงนี้นะครับมีจุดต่ำสุดตรงนี้นะแต่ว่า ไม่ได้ร่วงลงมาต่อนะครับไม่ร่วงลงมาต่อยังสามารถที่จะรักษาระดับนะแล้วก็วิ่งขึ้นไปได้นะครับ ยังมีแนวรับที่สำคัญนะเทียบกับมูลค่าของตัว Bitcoin ได้อยู่นะครับ ซึ่งมันราคาพื้นฐานนะครับของตัว Ethereum แล้วก็ use case เนี่ยมันก็สะท้อนมาที่ราคาพวกนี้เหมือนกันนะครับว่าโอเคมันมีแนวรับที่ strong อยู่ในระดับหนึ่งได้อยู่นะครับไม่ได้ร่วงทำจุดต่ำสุดใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับเหมือนกับเหรียญก่อนหน้านี้ที่ผม แชร์ให้เห็นนะครับ หรือแม้แต่ตัว BNB เองนะ BNB เองนั้นเนี่ยก็ ไม่ได้ร่วงลงมานะครับทำจุดต่ำสุดใหม่ตลอดเวลานะครับยังถือว่า รักษาระดับนะครับแนวรับตรงนี้ได้อยู่นะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ Cardano เองนะ Cardano เองนั้นเนี่ยเคยทำจุดต่ำสุดนะครับที่ประมาณช่วง เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะทำจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ400ซาโตชินะครับที่ประมาณช่วงนี้นะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ร่วงลงมา ไม่ได้ร่วงลงมาต่อนะครับก็สามารถที่จะวิ่งกลับขึ้นไปได้อยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นั้นเนี่ยเนื่องจากเป็นช่วง bear market อยู่นะ ก็ต้องมาดูกันนะว่า Cardano จะหลุดแนวรับตรงนี้ได้ลงมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ แนวรับ ตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัว trigger เลยว่าไม่ควรจะต่ำไปกว่านี้ก็คือช่วงนี้นะถ้าต่ำไปลงไปกว่านี้เนี่ยก็ ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะสำหรับตัว Cardano นะครับ Polkadot เองเนี่ย ก็เพิ่งจะพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวเรื่องของ community ของ Polkadot ที่ดูเหมือนจะไม่พอใจนะในเรื่องของระบบ governance ระบบใหม่นะครับที่เขาเพิ่งใช้เมื่อช่วงต้นปีนี้นะครับ เทียบราคา Polkadot นะกับตัว Bitcoin นั้นเนี่ย มีตั้งแต่ช่วงปี 2020 นั้นเนี่ยถือว่ารักษาระดับแนวรับเดิมไว้ได้อยู่ตรงนี้นะแล้วก็วิ่งขึ้นไปทำ all time high ในช่วง เดือนพฤษภาคมปี 2021 นะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ ราคาก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆเลยนะครับถือว่าทำจุดต่ำสุดใหม่ลงมาเรื่อยๆเลยนะสำหรับตัว Polkadot ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2021 นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะรักษาระดับ ตรงนี้ได้หรือเปล่านะถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเยอะมากๆก็เนี่ยก็ ถือว่า น่าเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะสำหรับตัว Polkadot นะครับ โอเค ตัวโซเองนั้นเนี่ย ก็ถือว่า เคยทำจุดต่ำสุดไว้นะเทียบกับมูลค่าของตัว Bitcoin นะอยู่ที่ประมาณ 400 ซาโตชิตรงนี้นะครับ ถือว่า pattern นั้นเนี่ยก็เหมือนกับ จะย่อต่ำลงมาเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ยัง ในช่วงตั้งแต่เดือน December ปี 2020 นั้นเนี่ยยังสามารถที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะไม่ได้ทำจุด low ใหม่นะแต่ว่าตอนนี้เองนั้นเนี่ยเนื่องจากเป็นช่วง bear market อยู่ด้วยนะครับก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆอยู่นะสำหรับตัว Polkadot ต้องมาลุ้นกันนะว่า Polkadot นั้นเนี่ยจะตัว Solana นะครับ ต้องมาลุ้นกันนะว่าตัว Solana เนี่ยจะ มีแนวรับอยู่ที่ตรงไหนนะจริงๆแนวรับตรงนี้นั่นเนี่ยก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้าง strong อยู่นะครับ เพราะว่าเคย ย่อต่ำลงมา test ตรงนี้นะในช่วงปี 2021 อยู่นะต้องมาลุ้นกันว่าถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยแนวรับใหม่แนวรับถัดไปนั่นเนี่ยก็คือจะเป็น ประมาณช่วงนี้นะครับที่เคยทำ high ไว้ตรงนี้ไว้แล้วก็ เป็นอยู่เป็นแนวรับตรงนี้ด้วยนะครับ แต่สำหรับตัว Solana เองเนี่ยจุดต่ำสุดที่ไม่ควรจะ ต่ำลงไปกว่านี้เนี่ยก็คืออยู่ worst case ก็คือประมาณช่วงนี้นะถ้าย่อต่ำลงไปกว่านี้เนี่ยก็ถือว่า น่าห่วงเหมือนกันนะสำหรับตัว Solana นะครับ VeChain เองก็ ดูเหมือนจะยังรักษาระดับแนวรับตรงนี้ได้อยู่นะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ จุดต่ำสุด worst case เนี่ยก็คือประมาณ 41 ซาโตชินะ1 WAX นั่นเนี่ยเท่ากับ 41 ซาโตชินะครับ จุดที่ไม่ควรจะต่ำไปกว่านี้ก็คือประมาณ 40 ซาโตชิตรงนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังเห็นว่ามีแท่งเขียวขึ้นไปอยู่นะ ชนที่เส้น 20 weekly moving average ตรงนี้อยู่นะสำหรับตัว VeChain โอเค นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะ เอามาแชร์เพื่อนๆฟังนะสำหรับตัว altcoin นะครับในช่วง bear market แบบนี้นะเนี่ย altcoin ถือว่า มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่า เราอาจจะไม่ได้เห็นนะ altcoin ที่อยู่ใน list ตรงนี้ที่ผมโชว์นะครับ30 อันดับแรกตรงนี้ สามารถที่จะกลับไปทำ all time high ใหม่ได้ทั้งหมดนะครับในช่วง cycle ถัดไปนะ ซึ่งคาดว่า น่าจะทำ top นั้นเนี่ยก็คือถ้าตามสถิติเนี่ยก็น่าจะเป็นปี 2025 นะครับ1ปีหลัง Bitcoin halving นะครับต้องลุ้นกันว่า ทุก altcoin นะที่อยู่ใน list ตรงนี้นั่นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยที่อยู่ใน top 30 อันดับแรกเนี่ยจะสามารถ จะมีตัวไหนนะอยู่รอดไปได้หรือเปล่านะไปจนถึง cycle ถัดไปนะครับ แต่ก็มี coin เดียวนะก็คือตัว Bitcoin นะครับที่ไปอยู่เป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะครับ ดังนั้น Bitcoin ถ้าเทียบ กับในตลาดคริปโตด้วยกันเองเนี่ยก็เป็นเหรียญที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดนะครับ เทียบในตลาดคริปโตด้วยกันเองนะแต่ถ้าเทียบกับ หุ้นอะไรแบบนี้ก็ Bitcoin ก็ถือว่ามีความเสี่ยงกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดรองลงมานะครับก็คือคงเป็น Ethereum นะที่มีความเสี่ยงรองลงมาจาก Bitcoin นะครับ เพราะว่าตามสถิติเนี่ยสามารถที่จะยืนระยะอยู่มาได้ตลอดนะตั้งแต่ปี 2017 นะครับจนถึงปัจจุบันนะแล้วก็ดูเหมือน Ethereum เนี่ยก็จะได้รับการ adoption นะจากสถาบันทางการเงิน เพิ่มมากขึ้นด้วยนะมีสถาบันการเงินบางที่เนี่ย ยื่นขออนุมัติตัว Ethereum Spot ETF อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ